อาบสบายดีแล้วก็อาบสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสมองสุบอน กราบสบายดีเบิร์ด FC ทุกๆท่านเนาะ บ่ว่าอยู่ลาวไทยต่างประเทศเด้อพี่น้องเอ้ยเข้ามารับส้มซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มคือเก่าเด้อปลาลุงยำเช้าๆตอนนี้เนาะ อ๋อบรรยากาศพี่น้องเอ้ยบ้านนี่ฝนตกเบิดมื้อเลยพี่น้องวานนี่จนค่ำจากได้หยาตกเนาะ <coughs> แต่ว่าน้ำก็ยังหงอยู่พี่น้องเอ้ย มากินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ปิ้งปลาเนาะปลาขอตัวหนึ่งแล้วเฮาแล่ปิ้งโตบ่ได้ใหญ่ดอก เฮาแล่ปิ้งแล้วเฮาสิผ่าจังหันนำพี่น้องเออผ่าเพนนำ จนไหม้เบิดพี่น้องเอ้ยปิ้งปลาก็ได้ <coughs> สบายดียามเช้าๆเด้อพี่น้องสุขุสุคนสุหม่องสุบอนเนาะ ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พอน้องแก้มบุ๋มลงวัดพี่น้องวันศีลใหญ่เนาะ เดือน4 15ค่ำ โอเคเนี่ยปงไว้ก่อน สบายดีพี่น้อง มากินข้าวนำกันกับแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้องเลย กินข้าวเช้าเนาะ ตอนนี้พอน้องแก้มบุ๋มกันละเพิ่นลงวัดเนาะ เฮาก็บ่ได้ลง แล้วพอน้องแก้มบุ๋มลงผู้เดียวพี่น้องเอ้ย อันนี้แบ่งลงจังลงเพนเนาะพี่น้อง ปิ้งปลา พี่น้อง ตื่นเช้ากินแต่เช้า <laughs> เขาเจ้ายังบ่ได้ทันได้ใส่บาตรซ้ำ ทั้งเฮือนกิน เกิดเหตุบ่คาดคิดพี่น้องเอ้ย ขอพุยเมื่อวานนี่ หัวไปโดนกับพุย ไข่ขึ้นกับหม้อเลย ลงวัดแล้ว
เออลงวัด
เพิ่นบ่ได้ไปนะขึ้นนอนแต่เว้นปู่
เขาก็แม่แพ้แล้วแต่ของคนขายไปสอบขายเลย
ละลายบ่ตา
เรื่องยา
เขาจะว่าพื้นอย่างอื่นพี่น้องเอ้ยพอน้องแก้มบุ๋มน่ะบ่ไป เพิ่นไปเลยมาลักหัวมาวัน เพิ่นเมื่อยบ่ได้อะไรเพิ่นขึ้นไปนอนแต่เว้นว่ะ ยังมากับเพื่อนสมเฮากับพ่อปะนะเลยกินกับพี่น้อง ก็บ่ได้กินหลายดอก ลงวัด พี่น้องคลิปนี้เฮาก็จะดำลาพาจากแล้วพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มหน่อยเด้อป้าลุงเอ้ยฝากเบิ่งฝากชมต่อไปผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสบายดี เราตำซ้ายตำขวาพี่น้อง